สวัสดีครับ ผมต้อง channel ธัชนนท์ สิงห์เหนะครับ อันนี้มา กฎของ YouTube สร้างสตรีมแบบสดบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ครับ ก็ต้องข้อกำหนด คุณต้องมีคุณสมบัติของไม่ดีถึงจะสตรีมแบบสดบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ได้ เลยคือมีผู้ติดตามอย่างน้อย 1,000 คน เมื่อมีผู้ติดตามถึง 1,000 คน คุณอาจต้องรอเพื่อรับสิทธิ์เข้าถึงสตรีมมิ่งแบบสดบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ ไม่มีข้อจำกัดจะตัดสตรีมมิ่งแบบสดภายใน 90 วันที่ผ่านมา ในช่องของคุณ ต้องมีการยืนยันช่อง ใช้จุดจอง อันนี้อันที่ไม่ออกอ่ะ 5.0 ขึ้นไป ต่อมา สร้างและกำหนดเวลาสตรีมแบบสดบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ 1 เปิดไลฟ์ YouTube ในโอกาสหรืออัปเดต 2 ที่ด้านล่างให้แตะสร้างหัวถ่ายทอดสด หากสตรีมแบบสดบนอุปกรณ์เคลื่อนที่เป็นครั้งแรก โปรดทราบว่าการเปิดไลฟ์ครั้งแรกอาจใช้เวลาถึง 24 ชั่วโมง หรือเปิดไลฟ์แล้ว คุณอาจสตรีมแบบสดได้ทันที 3 ทำตามข้อความที่ปรากฏเพื่อสร้างสตรีมแบบสด หากต้องการกำหนดเวลาสำหรับภายหลัง ให้แตะหัวเลื่อนเพิ่มเติม หากต้องการตั้งค่าหัวเรื่องสำหรับแบบสด การลำดับอายุผู้ชม การสร้างรายได้ และอื่นๆ ให้แตะหัวเรื่องเพิ่มเติม แสดงเพิ่มเติม จากนั้นแตะออกไป หากต้องการสตรีมจากหน้าจอโทรศัพท์ ให้แตะสร้างช่อง แตะวิดีโอ 4 แตะถ่ายทอดสด 5 แตะเซตติ้งเพื่อที่จุดสตรีม ระบบจะตั้งที่เก็บถาวรของสตรีมดังกล่าวไว้บนช่อง ซึ่งคุณอาจแก้ไขการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว หรือลบที่เก็บถาวรนั้นได้ทุกเมื่อ เริ่มต้นสตรีมแบบสดบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ตามกำหนดการ 1. เปิด YouTube ในโทรศัพท์หรือแท็บเล็ต 2. แตะด้านบวกถ่ายทอดสด 3. แตะกระดิ่งเพื่อสตรีมแบบสดหมายเหตุ คุณอาจลบสตรีมแบบสดตามกำหนดการได้โดยกดปุ่มลบ 4. แตะถ่ายทอดสด อันนี้ต้อง อานนท์ที่สี่ก็สร้างรายได้จริงๆ ครับ หวังว่าผู้ติดตามสูงขึ้นแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ ครับ และก็กดติดตามด้วยครับ อันนี้ขอบคุณครับ